การประเมินการดำเนินองค์กรนักศึกษา กศน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนที่หนึ่ง ข้อมูลทั่วไป กศน.อำเภอวัฒนานคร สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสระแก้ว ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบ ตำบลวัฒนานคร อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว
ภายใต้การบริหารงานโดย นายนราธิป กมลลิ้มสกุล ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอวัฒนานคร
ครูที่ปรึกษารับผิดชอบงานองค์กรนักศึกษา นางแก้วตาถาวรยิ่ง ประธานคณะกรรมการองค์กรนักศึกษา กศน นางนวลชวีสุขเกิด ตอนที่สอง องค์ประกอบการประเมิน องค์ประกอบที่หนึ่ง การบริหารงานดำเนินงานองค์กรนักศึกษา กศน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง สถานศึกษามีแผนงานโครงการส่งเสริมองค์กรนักศึกษา กศน.อำเภอวัฒนานคร ร่วมกับนักศึกษาทุกตำบล คัดเลือกองค์กรนักศึกษาระดับตำบล คัดเลือกองค์กรนักศึกษาระดับสถานศึกษา และนักศึกษาทุกคนเป็นสมาชิกองค์กรนักศึกษา กศน กศน.อำเภอวัฒนานคร ประสานความร่วมมือกับองค์กรนักศึกษา กศน ในการจัดทำแผนโครงการพัฒนาผู้เรียนในเรื่องการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย ตัวชี้วัดที่สอง สถานศึกษามีการแต่งตั้งคณะกรรมการองค์กรนักศึกษา กศน.อำเภอวัฒนานคร มีการแต่งตั้งคำสั่งคณะทำงาน องค์กรนักศึกษา กศน ระดับอำเภอ และระดับตำบลทุกตำบล ตัวชี้วัดที่สาม สถานศึกษามีการประชุม กศน.อำเภอวัฒนานคร มีการประชุมองค์กรนักศึกษา โดยมีการประชุมทุกภาคเรียน และมีคณะครูเข้าร่วมประชุมกับองค์กรนักศึกษา มีการรายงานการประชุมทุกครั้งในการประชุม
ตัวชี้วัดที่ สี่ สถานศึกษามีการดำเนินงานตามแผนโครงการส่งเสริมองค์กรนักศึกษา โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชา โคกหนองนาโมเดล เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพและชีวิตที่จำเป็นในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โครงการศึกษาอบรมการป้องกันระงับอัคคีภัยและฝึกซ้อมดับไฟและหนีไฟ โครงการพัฒนาทักษะชีวิตเพื่อป้องกันโรคอุบัติใหม่โควิด สิบเก้า เพื่อพัฒนาผู้เรียน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขและการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร โครงการค่ายคุณธรรม จริยธรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ตัวชี้วัดที่ห้า สถานศึกษามีการประเมินและรายงานผลการดำเนินงาน กศน.อำเภอวัฒนานครมีรายงานผลและสรุปผลการประเมินโครงการ องค์กรนักศึกษา กศน.มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมทุกกิจกรรม
องค์ประกอบที่ สอง กิจกรรมช่วยเหลือนักศึกษา กศน ให้มีพัฒนาการเรียนรู้และจบการศึกษาตามโครงสร้างของหลักสูตรอย่างมีคุณภาพ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขและการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร โครงการอบรมการป้องกันระงับอัคคีภัยและฝึกซ้อมดับเพลิงและหนีไฟ โครงการค่ายส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียน โครงการค่ายเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาโมเดลเพื่อพัฒนาผู้เรียน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตัวชี้วัดที่สอง องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมด้านให้คำปรึกษาและแนะแนว ด้านการเรียน เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้นักศึกษากศนให้คำปรึกษาและแนะนำช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในเรื่องของการเรียนตามโครงสร้างของหลักสูตร ระเบียบต่างๆของการเรียน การลงทะเบียน วิธีเรียน การพบกลุ่ม การทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต การขอจบหลักสูตร ตลอดจนการใช้ชีวิตในช่วงการเป็นนักศึกษา และแนะแนวการศึกษาต่อเช่น การเยี่ยมบ้านนักศึกษา ประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาแต่ละภาคเรียน ด้านอาชีพ เป็นการแนะแนวด้านอาชีพเพื่อให้มีทักษะวิชาชีพ เพิ่มพูนประสบการณ์วิชาชีพในระหว่างการศึกษา ปลูกฝังจิตสำนึก มีศักยภาพในการทำงาน การสร้างอาชีพโดยเฉพาะอาชีพอิสระ มีวิธีคิดอย่างเป็นระบบ สามารถนำประสบการณ์ทางด้านวิชาการ และวิชาชีพ สามารถแก้ไขปัญหาในการดำเนินชีวิตได้เช่น การจับจีบผ้าผูผ้าประดับ โครงการส่งเสริมอาชีพวิชาการทำน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมโครงการส่งเสริมอาชีพทำดอกไม้จันทน์ องค์ประกอบที่สาม กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษากศน ให้มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน และการจัดกิจกรรมของหน่วยงานและสถานศึกษา การดำเนินงานกศนอำเภอวัฒนานครได้ประสานความร่วมมือกับองค์กรนักศึกษากศน ในการจัดกิจกรรมเพื่อนักศึกษา สถานศึกษา สังคม และชุมชน โดยให้องค์กรนักศึกษากศนเป็นศูนย์กลางในการดำเนินงาน และเป็นสื่อกลางในการประสานงานระหว่างนักศึกษากศน สถานศึกษาและชุมชน ให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมสนับสนุนส่งเสริมความประพฤติ และระเบียบวินัย องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมที่ทำให้นักศึกษามีคุณธรรม มีระเบียบวินัย หลีกเลี่ยงยาเสพติด เช่น โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขและการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร โครงการสืบสานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว โครงการค่ายส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียน ตัวชี้วัดที่สอง องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมศาสนา คุณธรรม จริยธรรม ศิลปวัฒนธรรม ประเพณีไทย องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมกิจกรรมในด้านศาสนา ศิลปวัฒนธรรมประเพณีไทย เช่น โครงการสืบสานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา ถวายผ้าอาบน้ำฝน โครงการสืบสานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว โครงการค่ายส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม เพื่อพัฒนาผู้เรียน ตัวชี้วัดที่สาม องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างสวัสดิภาพและความปลอดภัยของนักศึกษา เช่น โครงการการป้องกันระงับอัคคีภัยและฝึกซ้อมดับเพลิงและหนีไฟ โครงการขับขี่ปลอดภัยใส่ใจกฎจราจรห่างไกลยาเสพติด โครงการพัฒนาทักษะชีวิตป้องกันโรคอุบัติใหม่โควิด สิบเก้า เพื่อพัฒนาผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ สี่ องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมกีฬานันทนาการและส่งเสริมสุขภาพ เช่น โครงการอบรมการทำเจลล้างมืออนามัย ป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า โครงการปลูกพืชสมุนไพรพื้นบ้านฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า โครงการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก โครงการรณรงค์ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรค เอช ไอ วี โรคเอดส์ในชุมชน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร โครงการพัฒนาทักษะชีวิตป้องกันโรคอุบัติใหม่โควิด สิบเก้า เพื่อพัฒนาผู้เรียน โครงการอบรมกศน.ป้องกันภาวะซึมเศร้าเพื่อพัฒนาทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ ตัวชี้วัดที่ ห้า องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น โครงการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการลดโลกร้อนด้วยมือเรา โครงการวันรักต้นไม้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวชี้วัดที่ หก องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย และความเป็นพลเมืองดี องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมได้แก่ โครงการอบรมศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยพลเมืองคุณภาพ กิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งท้องถิ่น อบรมวิทยากรประชาธิปไตยตำบล ตัวชี้วัดที่ เจ็ด องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมสนับสนุนนโยบายของสำนักงานกศน สำนักงานกศนจังหวัด สถานศึกษา องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมสนับสนุนนโยบาย เช่น โครงการสร้างการอ่านเสริมการเรียนรู้ห้องสมุดชาวตลาด โครงการเสริมสร้างจิตอาสาเพื่อพัฒนาอ่างเก็บน้ำ โครงการสร้างจิตอาสาพัฒนาวัด องค์ประกอบที่ สี่ กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษากศน ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมหรือเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม เป็นกิจกรรมที่องค์กรนักศึกษาร่วมกับองค์กร เพื่อสาธารณประโยชน์ในชุมชน เพื่อจัดกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์กับคนในชุมชนและสังคม ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมจิตอาสา การบำเพ็ญประโยชน์ เช่น โครงการทำเจลล้างมือต้านโควิด สิบเก้า โครงการพัฒนาทักษะชีวิตป้องกันโรคอุบัติใหม่โควิด สิบเก้า เพื่อพัฒนาผู้เรียน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร โครงการรณรงค์ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อ เอช ไอ วี โรคเอดส์ในชุมชน โครงการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก โครงการสร้างจิตอาสาพัฒนาวัด โครงการสร้างจิตอาสาเพื่อพัฒนาอ่างเก็บน้ำ โครงการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตัวชี้วัดที่ สอง องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมหรือเสริมสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน เช่น โครงการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก โครงการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อ เอช ไอ วี โรคเอดส์ในชุมชน โครงการสร้างจิตอาสาพัฒนาวัด ตัวชี้วัดที่ สาม องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมที่ร่วมกับหน่วยงาน องค์กรในชุมชน เช่น การรณรงค์ประชาสัมพันธ์กิจกรรมการเลือกตั้งท้องถิ่น การอบรมวิทยากรประชาธิปไตยตำบล โครงการการสร้างการอ่านเสริมสร้างการเรียนรู้ร้อยสายคล้องแมสด้วยลูกปัด โครงการจังหวัดเคลื่อนที่ โครงการศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยพลเมืองคุณภาพ โครงการสองเมษาอ่านเถิดเด็กไทยอ่านถวายเจ้าฟ้านักอ่าน ตัวชี้วัดที่สี่ องค์กรนักศึกษามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมพัฒนาสังคมชุมชนเช่น โครงการสร้างจิตอาสาเพื่อพัฒนาอ่างเก็บน้ำ โครงการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขและการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร